สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกคลิปแล้ว UnBox กล้องสำรวจคลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ มาโชว์แค่เล็กๆน้อยๆ เราจะมาเปิด UnBox กล้องสำรวจของ ตึงตึงตึงตัวนี้ไม่ใช่โทรศัพท์มือถือ Controller ของ RTK ตึงเหมือนโทรศัพท์มือถือนะคะ เปิดปุ๊บ เป็นหน้าจอ touch screen ค่ะ เหมือน iPhone เลย สไลด์ขึ้น ใครที่ใช้ iPhone แบบรุ่น 11 อะไรรุ่น 10 อะไรเงี้ย สไลด์ขึ้นเสร็จแล้วก็เข้าโปรแกรมทำงาน เข้าโปรแกรมทำงานของระบบ RTK ได้เลย ใช้งานง่ายมากเลยค่ะ ใช้ระบบ touch screen มือจิ้มได้เลย เหมือนมือถือเลยอะใช้งานง่าย แถมเครื่องนี้ connect กับ GPS ใช้กับ Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยนะคะ connect กับ Google เขาเรียกอะไร Google Map Google Earth ก็จะดึงแผนที่เข้ามาในตัวเครื่องได้ด้วย ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ South รุ่น H3 ตัว controller ปกตินะคะ การที่เราทำงาน RTK อ่ะเราใช้ controller รุ่นไหนก็ได้ มันจะมีตั้งแบบแอปพลิเคชันบนมือถือ เอาซื้อแค่ license ไปลงแอปพลิเคชันบนมือถือใช้มือถือเราเองเนี่ย เป็น controller แทนก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวเซารู้สึกว่ามาขายเนี่ย เดี๋ยวปุ๋ยจะนำรีวิวอีกตัวหนึ่งก็คือตัว X10 แล้วก็รุ่นนี้ก็คือ X10 เนี่ยจะเป็นระบบปฏิบัติการ Windows แต่ H3 ตัวเหลืองดำตัวนี้หน้าจอ touch screen เนี่ยจะเป็นระบบปฏิบัติการ Android มันก็เลยเป็นเหมือนโทรศัพท์มือถือ ถ้างั้นวันนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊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 งให้ด้วยนะคะ